เท่ไหม กามันล่ะ
Caster ท้าไฝว้ by Red Bull Extra ดวล skill เกมมันกับสุดยอด caster เจอกัน PlayPark Fan Fest สองพันสิบสาม ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ
บาโฆษณาทุยสวัสดีผมในเคโอเคเคแค่เบรกเบรกอย่าซอยแต่กิวกูไงยาชิชาเฮแล้วกลับมาอยู่กับรายการ Haruhi-hi Gamer อีกครั้งนะวันนี้อยู่กับเกม Outlast นั่นเองนะเป็น part ที่ห้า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  ห้าแล้วนะครับแหมรีบไปกันดีกว่าเรามาดูทางเมลก่อนดีกว่าว่ามีเฮ้ยอุ้ยไอสัตว์ตกใจหมดกูไม่ไปก็ได้กูไม่ไปก็ได้ตอนนี้แบตเหลือสองนะคือเราต้องประหยัดอย่างแน่นอนนะฮะประหยัดมากๆจริงๆนะฮะฮ่าฮ่าก็หลังจากที่ part ที่แล้วผมเสียงแหบนะผมก็ได้รู้ว่า น้ำอุ่นนะทำให้อุ่นใจเย็นใจไม่ทอดทิ้งมากอุ่นและทำให้เสียงผมดีขึ้นนะก็ต้องขอบคุณน้ำอุ่นที่ผมต้มเองนะไม่รู้จะขอบคุณทำไมนะจุๆนี้ อู้น้ำอุ่นนี่มันน้ำเย็นกินน้ำอุ่นแป๊บ กินน้ำต้องกินอย่างประหยัดนะ part นี้คงต้องประหยัดเพราะแบตแค่สองขีดอะ มีแบตให้บ้างไหมเนี่ย เออแม่ขอแบตหน่อย ประหยัดแบตเลยตอนเนี้ยช่วงเนี้ยกูจะไม่เปิดแฟลช ไอ้เหี้ยแม่งก็มืดอีก กูจะไม่เปิดกูจะไม่เปิดแฟลช กูจะไม่เปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ กูต้องมาสู้กับความมืดเหรอวะ ไอสัตว์ แล้วหัวใครเนี่ยไอสัตว์เตะได้ไหมลูกบอลอื้อลูกบอลเปิดได้ไหมนะจูจูนี้เปิดไม่ได้แล้วเสียงเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่อยากเปิดแฟลชเลยตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเปิดไม่ไหวจริงๆนะฮะ โอ้ยเหี้ยกูไม่ไม่เปิดอ่ะ คือขอประหยัดนะ แต่เหี้ยมันก็ต้องเปิดอ่ะเออเปิดนิดเดียวพอดูประมาณนี้ จะมีใครแสบตาไหมคือต้องประหยัดมากๆนะโอ้โห ไปทางไหน ไปได้ทุกทางนะฮะ เอกราชเก่งทุกทางทุกท่า อ่ะไม่เก่งทุกท่าโอ้โห พอแม่งเปิดไฟไม่ได้นี่แบบพอแม่งเปิดแฟลชไม่ได้นี่แบบสุดๆอ่ะคือกูไม่ไหวอ่ะ คือต้องประหยัดอ่ะเออพยายาม ช่วยหาแบตกันด้วยนะ ไม่มีโอ้โห กูขึ้นยังไงเนี่ยกูควรขึ้นยังไง อ๋อปีนอย่างงี้เออปีนไป ตรงไหนมีแบตบ้าง แบตไม่มีเลยวะ ขอแบตหน่อย แบต แบต แบตอยู่ไหน แบตแบตไม่มีเลยเหรอแบตขอแบตหน่อยประหยัดมากโอ้ยไอสัตว์โอ้โหมึงให้แบตกูเลย หัวอะไรหัวอะไรมีอะไรบอกเปล่าเยอะเด้อหนึ่งเด้อเด้อหนึ่งเด้อเด้อหนึ่งเด้อเด้อเด้อหนึ่งเด้อเอ้ยต้องประหยัดไอสัตว์ไปก่อนบ๊ายบายปิดพุ่ง แม่งไม่ให้แบตกูแล้วยังเอ้ยตรงนี้น่าจะมีเฮ้ยนี่ไงแบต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 นะ ขอบคุณสวรรค์โอ้ยกูได้แบตแล้วเฮียอุ่นใจขึ้นเยอะเลย ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเกมนี้แม่งพอแบตหมดแม่งจะเป็นไงเอออาจจะเป็นคน <laughs> cast คนแรกที่แบตหมดนะ part นี้ขอเปิดแบบเปิดเปิดปิดปิดนะนะจุดจุดนี้ ต้องเปิดเปิดปิดปิดอะไอ้เหี้ย กูต้องสู้กับความมืดอะโอ้โห ประหยัดโคตร ต้องประหยัดมากๆครับตรงนี้ มีไหมแบตขอแบตหน่อย ขอแบตเธอหน่อย มองรอบๆให้ดีนี่คือทางที่เราลงมา แล้วก็มีทางไปตรงนี้นะฮะ ต้องเปิดเปิดปิดปิดโอ้โหแม่งแบบทรมานกูมากเลยสำหรับคนที่แบบเอ้ยนั่นไงแบต แบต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 ไปไปไปเก็บเออนั่นแหละโอ้ยสุดยอดประหยัดมาก ต้องประหยัดอย่างคุ้มค่านะตรงนี้ไม่มีตรงจุดๆนี้ไม่น่าจะมีแล้วทางออกอยู่ไหนไอสัตว์ อยู่ไหน ต้องค่อยๆมองหาเออนี่อ่ะไปต่อนะก็ขออนุญาตดูแบบมืดๆแล้วก็เปิดเปิดเปิดปิดนะเออแบบขอโทษจริงๆเพราะว่าแบบผมแบตเหลือน้อยมากคือเราต้องประหยัดไว้อะเข้าใจป่ะ เออจะเปิดตลอดแม่งก็กระไรอยู่อ้าวกูลงมาอีกแล้ว เออไปทางไหนต่อเออทางนี้ ตรงนั้นมีแบตเปล่าตรงไหนมีแบตตรงไหนมีแบต ขอแบตหน่อย เฮ้ยเหี้ยบรรยากาศก็หลอนมาก ประหยัดแบตโคตรๆนะจุดๆนี้ มีแบตเปล่าขอแบตหน่อยนั่นแหละเออหุยหุยไอ้เหี้ยกูทำได้เว้ย ไอ้สัตว์ ประหยัดได้แล้วกูหาได้ด้วยวันนี้ขอบคุณนะสำหรับแบตเฮ้ยอย่าเล่นมากอย่าเล่นมาก part นี้คือต้องประหยัดจริงๆ part นี้ คือไม่มีอะไรใช่ไหมข้างหลังคือยังไง เฮ้ยโอ้ยไอสัตว์ตกใจน้ำแข็งงอกน้ำแข็งย้อย ตรงนี้ไม่มีแบตแล้วใช่ไหมไม่มีไม่มี ไม่มี ไม่มีนะ อ่า เออไป อ่าเปิดเปิดเปิดปิดปิด ขออนุญาตเปิดเปิดปิดปิดอ่าขออนุญาตหลายรอบแล้ว ในน้ำแม่งวิ่งได้ปะวะวิ่งไม่ได้ด้วยเว้ย ไอสัตว์เอ้ย ยังไงครับณจุดๆนี้ต้องเปิดเปิดปิดปิด จริงๆ ทำไมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรหลอนๆกำลังเข้ามากำลังคลืบคลานเข้ามาตรงนี้ไปไม่ได้ เราต้องใช้อย่างประหยัดจริงๆนะคือยังห้ามเปลี่ยนอ่ะกูประหยัดดียิ่งอ่ะเข้าใจป่ะประหยัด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 หน่อยสิประหยัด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  ประหยัดหน่อยสิ เฮ้ยเหี้ยอะไร จะหมดแล้วอ่ะ อีกนิดเดียว พอหมดแล้วมันจะเปลี่ยนให้เองนะ โอ้โหไอ้เหี้ยพานี้กูว่ากูเงียบๆแล้วล่ะ เฮ้ยนั่น เหมือนเห็นอะไร อาเติม หืม รู้สึกเหมือนมีอะไรกำลังคืบคลาน ตรงนั้นคืออะไรวะ ไอ้เหี้ย ไปตรงนู้นดีกว่า รู้สึกเหมือนมีแสง ต้องเปิดเปิดปิดปิดนะตรงนี้ เออนั่นน่ะบันได บันไดบันไดไปเลย เฮ้ยบันไดอ๋อขึ้นไม่ได้บันไดขาด เฮ้ยนี่ไงบันไดโอ้ยโอ้ยไปเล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 ยขึ้นไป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  เฮ้ยเฮ้ยไอ้คิดไอ้คิดเหรอ เฮ้ยมันมาแล้วโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยสัตว์โอ้ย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 พอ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 เลยพอเลยไอ้สัตว์โอ้ยเฮ้ยอย่าลงอย่าอย่าลงดิไอ้ไม้ไม้ลงหาพี่มึงไอ้สัตว์อ๋อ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 ประหยัดดียิ่งอ้าวสวัสดีนายอย่าป่าโป้งนะเฮ้ยแป๊บแป๊บเสียงอะไร เสียงอะไรวะ เหรอ ทำไมเสียงยังไม่ดับไป เฮ้ย มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เฮ้ยปิดหาพี่มึงเหรอปิดหาพี่มึงอ๋ออ๋อ อ้าวเฮ้ย อ้าวแล้วมึงหายไปไหน ปิดหาพี่มึงเหรอไอ้สัตว์โอ้ยกูสาประหยัดอย่างยิ่งยวดโคตรประหยัดหนูอัพไม่เอาทางนี้อะไรวะเนี่ย เรายังคงต้องประหยัดอยู่นะเพราะว่า โอ้แม่งคงแสบตาหลายๆคนแม่งมีรูอะไรมันแอบในรูนี้หรือเปล่าวะไอ้ที่วิ่งมาคือมันหลอกกูเหรอหรือว่ามันเป็นวิญญาณจริงๆวะ ไม่แน่คุณอาจจะได้พบกับพลังงานวิญญาณบางอย่างอยู่ก็เป็นได้เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย อ๋อทางลับ กูยังต้องประหยัดอยู่หรือเปล่า ไม่มั่นเหมือนกันนะตรงนี้คงไม่ต้องเอ้ย อุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์ไอเชี่ยที่วิ่งมาหากูมึงอย่าปาโป้งนะเงียบเงียบเงียบไว้ You spin me right round baby right round and the record baby round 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 วันนี้หันมาดิน้องโวโวโยหัวชาวล็อกโอ้โหกูล็อกว้าดื้อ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 พอ ไปแล้ว Hello Hello อุ้ยแม่งไม่ได้ยินเสียงกูวิ่งจริงดิ แม่งสงสัยแม่งบ้าลองเข้าไปหามันใกล้ๆเลยไอ้เฮียอยากลองกันกูอยากเกรียนผี สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี ไอ้สัตว์หันมาสนใจกูบ้างโอ้ยเฮียปล่อยแม่งชาวล็อกไป สัตว์ กูสาดเดินไปหาแล้วแม่งยังไม่ทำอะไรกูเลยโอ้โหแม่ง จดจ่ออยู่กับความร็อกจริงๆนะจูจูนี้ ตรงนี้มีแบตไหม ไม่มีเหรอ เออเราต้องประหยัดแบตเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครวิ่งใครวิ่ง เฮ้ยเห็นเหมือนผมใช่ไหมครัช โอ้โหขนาดวิ่งยังต้องวิ่งช้าๆวิ่งอย่างประหยัดพลังงานโอ้โห part นี้แม่งประหยัดจริงๆ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงกูเห็นจ้าจ๋าเลยมึงไปไหนมึงไปไหนมึงอย่าไปมึงอย่าไป กูรู้กูเห็นกูตามมึงได้ อุ้ยอุ้ยเสียงหลอนอะไร เฮ้ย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 เสียงอะไรเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะอ๋อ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 มึงร้องอย่าร้องดังประหยัดหน่อยก็ดีประหยัดเสียงไว้ใช้ในยามหน้า มีแบตไหม ตรงนี้ขึ้นไปได้เปล่า เฮ้ยตรงนี้แม่งขึ้นไปได้ แล้วตรงนั้นน่ะ คือตรงนั้นมีอะไร ฮัลโหล เฮ้ยอุ้ยศพอุ้ยหัวน่ากลัว อ้าว เปิดดิเปิดไม่ได้เออเมื่อกี้มีแฟ้มให้อ่านใช่ไหมโน้ตมีโน้ตอุดมให้อ่านเว้ยเออ โน้ตอ่า ตืดตืดตืดแล้วกูว่าไม่อ่านตามเคยนะ <laughs> ใครก็เปิดให้สำหรับคนที่หยุดก็อ่านทันนะครับผมโอ้ part นี้เป็น part ที่ประหยัดจริงๆ <laughs> เฮ้ยไอสัตว์ตกใจเสียงเอฟเฟกต์ที่ให้ทำ Objective คือ แป๊บหนึ่ง อะไรวะเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยปิดดิเออตรงนี้แม่งต้องประหยัด <laughs> ต้องไปประหยัดเอ้ยอะไรเอ้ยนี่ดันได้โอ้โหดันเรามาดันดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดันเฮ้ยเฮ้ย ดันเรามาดันดอนดอนที่หน้าเลยเฮ้ย ไอหานี้ที่วิ่งปะวะ แล้วเคาะหาอะไรนักหนามึงเคาะอะไรสัตว์เคาะจังนี่เคาะพี่ครับโมกวยเอ้ยโทษโทษอ๋อไอ้นี่มันโดนจับมาตรงนี้เหรอตอนแรกแม่งวิ่งมาอ๋อหรือว่ามันวิ่งพักวะชักว่าวมากไปเป็นเมนเหรอน้อง <laughs> เฮ้ยทำดีว่ะมีรอยเท้าเหยียบเลือด เป็นเมนเป็นเมนก็ไม่บอกเออ เฮ้ยมืดว่ะ มีแบตไหมมีแบตไหมขอแบตเธอหน่อยฉันเองก็เปิดและ ใจที่ยังไม่เปิดออกโอ้โอ้ไม่มีแบต ใช้ยังประหยัดใช้ยังประหยัด ปิดประตูให้นะครับปิดประตูใส่ก่อนแล้วมานอนตืดกัน นี่ก็ปิดให้ด้วยอ่าปิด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 นะจูจูนี้ ตรงนี้ไม่มีแบตนะฮะ Hello Hello ครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับเอ้ยทางนี้ขึ้นได้แล้วทางนู้นนะ Hello เฮ้ยกูว่าทางนู้นแม่งมีอะไรไม่ดีแน่กูขึ้นไปก่อนดีกว่า เฮ้ยไอสัตว์ ไปไม่ได้ใช่ไหมอ๋อไปไม่ได้ อ่าอ่า นั้นเราไปตรงนี้ก็ได้แต่ไอทางหลอนๆเนี่ย อย่าอย่าเปิดอย่าเปิดมาก ฮัลโหลมึงเคาะอะไรกัน เคาะอะไรเคาะอะไรน้อง ปิดประตูเลยอ่ะ มึงเคาะอะไรฮะกระโดดเหยียบแม่ง ใครเคาะอะไร แบตแบตขอแบตหน่อยขอแบตหน่อย แบตครับอืม เฮ้ยแบต โอ้มันจะหมดแล้วอ๋ออันนี้ดันได้ ดันทางไหนอ๋อดันทางนี้ ดันไปนะครับอ๋อดันกดอ๋อแล้วก็ดัน อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ ดันละมาดันดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน ฮัลโหล ฮัลโหล มีแบตให้ผมปะครับ แถวนี้มีแบตให้ผมไหมครับ ขอแบตหน่อยครับ ตรงนี้มีรูนะครับแล้วตรงนั้นมีอะไร ตรงนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ครับผม มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะจูจูนี้ไม่มีไม่มีไม่มีฮี ไปเลย ตื้อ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  ตื้อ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  ฮัลโหลอุ้ยใครอยู่ตรงนั้นวะ เฮ้ยแม่งนั่งอูและซาวทำไมมันหลอนๆนี้ เฮ้ยนี่ไงแบตอุ้ยแบตขอบคุณโอ้โห แบตตรงนี้มีไหมคือต้องการแบตอย่างเร่งด่วนนะตอนตอนนี้เฮ้ย arrive to arrive to arrive to อะไรห้าแม่งเนี่ยอะไรอะไรอยู่ได้ กด R to reload แบตเตอรี่ กูยังไม่รีเฮ้ยแม่งเหมือนบั๊กเอ้ยแฟม เหมือนเหมือนบั๊กเออแม่งใช้ได้เรื่อยๆ ไอสัตว์แม่งบั๊กเว้ย กูไม่ต้อง reload อะไรไอ้เหี้ย เทพละประหยัดเทพอ่าเปิดประตูเปิดไม่ได้นะจูจูนี้ ประหยัด แต่กูว่าทำตามเกมมันดีกว่า นะ อ้าวเอ้ยปีนดิต้องปีนขึ้นไปใช่ป่ะ เอ้ยเอ้า ปีนไม่ได้เหรอ เฮ้ยเออนั่นแหละ อ๋อแล้วตอนนี้แม่งก็ไม่บั๊กแล้วโอ้โหอดบั๊กเลยอะแม่งเซ็งเลย นี่เปิดเปิดไปปิดตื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 ดโอ้ยเปลืองเปลืองไอสัตว์เปลืองตืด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 กูว่าแม่งเปลืองกว่าเดิม อะจะสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็น ใจเย็นดันดันไม่ไม่เร็วไม่ปิดประตูปิดประตู เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้สัตว์แม่งเอ้ยกูปิดผิดอัน อ้าวโว้กูดันต่อหน้าเลยกูดันต่อหน้าเลย กูดันต่อหน้าเลยไอ้สัตว์กูวิ่งหนีไอ้สัตว์เอ้ยอย่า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 ลุมกูอย่าลุมกูไอ้สัตว์โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เออ โทษ ไอ้สัตว์ กูเอาใหม่ก็ได้ ไอ้เหี้ย กูไม่ทันกูไม่ทันคราวนี้กูเอาเลยไอ้สัตว์มึงอย่าร้องมึงอย่าร้องให้มากอย่าร้องให้มากอย่าร้องให้มากเอ้ยมันผิดเทคนิคมันผิดเทคนิคเทคนิคอย่ากระตุกอย่ากระตุก เมื่อกี้แม่งพลาดไปนิดเดียวเอง โอ้ยโอ้ยขากระตุกกระตุกกระตุกเลยนักหนา โว้โว้โว้ อย่ากระตุกอย่ากระตุกกูขอละ ขอละอย่ากระตุกอย่ากระตุกไอสัตว์อย่ากระตุก ปิดปิดปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดันดัน ดัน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 โอ้ยกระตุกเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยแป๊บหนึ่งโอ้ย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 อย่ากระตุกกัน ดันดันไม่ดันเร็วเร็วไม่ มันลุ้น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 ไม่ไม่ไม่ปิดประตูปิดประตูเออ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 อะไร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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยดันดันปิดประตูปิดประตูดัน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 ดีดัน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 โว้ ว้าวดันแล้วมันดันดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน ดันแล้วมันดันดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน เฮ้ยอย่ามาเป็น combo ไอสัตว์อย่า combo ว้ายอ้าวอู้อู้พ่อตายพ่อตายอะไรอะไรตรงนี้ตรงนี้โอ้โหยาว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 แทงตรงนี้เคี้ยวนุ่มหักได้แต่ไม่งออ่าดึกแล้วเว้ยโอ้ยโอ้ย เป็นไงควายไม่ได้แดกกูโง่โง่โอ้ยเฮียเหนื่อยชิบหายกว่าจะผ่านโทษโทษเล่นไม่เก่งอีอีตูดบาน โอ้ย เฮ้ยกูเหนื่อยจริงมึงไม่ได้เหนื่อยแค่คนเดียวไมคนเล่นอย่างกูคนเล่นอย่างกูมึงมีอีกเหรอมึงมีอีกเหรอ โอ้โห โอ้โหทางไหนทางไหนไอ้สัตว์โอ้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์โอ้โหมึงมาเกิน combo เลย combo เลย combo กูเลยโอ้โหแล้วกูไปทางไหนไปทางไหนไอ้สัตว์ไปทางไหนอะ ทางไหนอะ กูควรไปทางไหน กูควรไปทางไหนสามสี่ห้าคนเลยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์อ๋อทางดีทางดีทางดีบอกทางดีบ้างว้าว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจใจใจเย็นโอ้ยโอ้ยโดนตีโอ้ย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 เปิดเร็วเร็วเออเปิดโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้วโว้โว้เย่เย่เย่เฮ้ยลุงลุงโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์ลุงอย่าอย่า ลุงไหนบอกจะช่วยกูไงไอ้สัตว์เอ้ย ลุงทำไรอ่ะกูเล่นไม่เก่งลุงอย่าทำกูเลยมึงมาอยู่แค่ซีหมีมึงเป็นจอห์นซีน่าเหรอลุงโอ้ยดูหน้าลุงดิไอสัตว์ด็อกเตอร์อ่ะเป็นด็อกเตอร์เหรอ ด็อกเตอร์แวนนิดเหรอเฮ้ย
Heavier than you look.
อ๋อ นายดูดีนะเนี่ย โอ้โห
Okay, here we go, arms and legs in.
มัดแขนมัดขาทำไมลุงอย่าไอหมอไอหมอผีเฮ้ยมึงจะพากูไปไหนอย่ากูเหนื่อยมามากพอแล้วให้กูพักบ้างนะโอ้โห มึงไม่ต้องมาเข็นกูเลยกูไม่ได้ป่วยไอ้หมอกูปกติดีถ้าเกิดกูป่วยกูคงไม่วิ่งหนีไอ้พวกผีอย่างมึงได้หรอก
I love the mountain
เออฉันชอบเขานะ
You wanna
นะทางนั้นน่ะเออนายต้องการจะออกไหมออกไปได้เลยอันนั้นไปเลยกวนตีนอีกกวนตีนเร็ววิ่งวิ่งไปสู่อิสรภาพเร็วๆน้องไม่เอาเหรอนั่นก็ได้
No? All right. To the grind.
ไอสัตว์ก็มึงปล่อยกูดิกูจะไปโอ้ยปล่อยกูโอ้ยสัตว์โทษโทษโทษ อินไม่ได้ มึงมาไขว้หลังทำติ่งแมวอะไรเป็นลูกเสือเหรอฮะระเบียบพักตามระเบียบพักระเบียบแม่งอ่ะไอสัตว์ มึงมึงดูหลังมึงดิเป็นลายเลยเนี่ยลายแทงสมบัติไอสัตว์ แหมมีเส้นเลือดเต็มมึงคิดว่ามึงเท่เหรอมึงเท่เหรอสัตว์ทำเป็นสักทำเป็นสักแหม เก่งเจ๊ง มึงอย่าดันไปให้มากนะไอสัตว์โอ้โห อย่าฆ่าฉันฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าใจเย็นเพื่อนใจเย็นเงียบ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 
You're putting that tongue to any use anyway.
มึงจะดันไปทำไมเลือดเต็มเบยมึงคิดว่าเป็นน้ำแดงหรอกูกลัวนะไอสัตว์เอ้ยมึงกินน้ำแดงหกใช่ไหมเมื่อคืนมีปาร์ตี้น้ำแดงเฮลบูบอยใช่หรือเปล่าถึงแล้วหรอกูไม่อยากจะถึงเลยไอเหี้ยโอ้โห <coughs> มึงจะเริ่มทำอะไรพาตันโอ้ยมีเต็มเลยกล้องกล้องกูอย่ามันคือสมบัติล้ำค่ากูสาประหยัดได้มึงอย่าถ่ายเยอะประหยัดหน่อย ปิดกล้องโอ้โหเห็นตูดเป็นตูดเลยตูดนี่ไม่น่าจะนิ่มแน่นอนจับไปทีนี่โอ้ยดิ้นดิ้นดิ้นไม้ไม้ ดิ้
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
น ฉันรู้ ว่านาย ไม่กลัวหรอกโอ้ โหไม่กลัวเฉ
I, I know,
ยๆไม่กลัวหรอก
I hope you haven't been letting him confuse you with all his
คนกลัว โอ้ แค่มีดโอ้กากากเฉยๆ
holier than thou
เอาอันไหนดีอ่ะเอาอันเล็กหรืออันใหญ่ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ชายหรือผู้
Bible thumping. Uh,
หญิงก็สามารถ
no offense to the man, but he sometimes worries me.
ตัดได้โอ้ ไม่กลัวหรอกไอ้ควายเอามา
Just
ขู่คนมึงไม่กล้าฟันหรอก
be a little bit crazy.
โอ้ฟันแล้วทิ้ง โอ
Makes sense,
้กากกาก โอ้
when people get scared.
มีดนั้นกากากเฉยเฉยเฉ
There's like some God and God died with the
ยๆ โอ้อีโต้กะโหลกเด็กๆเด็กๆเขาเล่นกัน
Now there are more concrete.
เข้าใจป่ะ
You have to rob
เอ อแม่งไม่คม หรอกตัดนิ้วกูไม่ขาดหรอกสัตว์เป็นไงตัดอะไรไม่ได้หรอกตัดไข่กูไม่
Paul to pay Peter. There's no other way. Murder
ได้ไข่กู
is the simplest thing, but what happens when all the money's gone?
ใหญ่แข็งแรง แหมมือสวยนะ ลูกเอ้ยเออมือ สวยมือสวย
Well, money becomes a matter of
มือกูสวยอยู่แล้วสัตว์ เออแม่ก็สวยแล้วมึงเอาอะไร
And that's what I
โอ้โห
make
กันไก่ไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองใบนะสิอ๋อ ไอ้สัตว์ โอ้
You paying attention?
โอ้โห กูกลัวแล้ว โอ้ตัดนิ้วอย่าตัดเลยประหยัดมันหน่อยประหยัดมันอย่าตัดเยอะโอ้โหไอ้สัตว์
Don't pass that on me.
โอ้โห มึงตัดไปกี่นิ้วเนี่ยมึงไม่ประหยัดเลยเหรอแล้วกูจะคิดเลขยังไงไอ้สัตว์
We made it into money. This thing is gonna sell itself.
เอ้ ยมึงไปเลยมึงไปเลยดิ้นไม้ดิ้นดิ้นดิ้นโอ้ตืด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 โอ้โหมึงยังมีเวลามาเล่นอีกโดนตัดนิ้วข้างในโอ้โหมึงตัดไปหมดเลยมึงตัดไปหมดเลยอย่าเออโอ้โหพอไม่มีนิ้วแม่งหลุดเลยนะ คลิปหลุดเออไม่นะสงสารโอ้โหอ้วกแตกเลยแม่งเอ้ยกินเยอะก็อย่างเงี้ยแหละ ไปเลี้ยงมากินน้ำแดงเยอะปาร์ตี้ ไอสัตว์ โอ้ โอ้นิ้วหายนิ้วหายโอ้โห นิ้วกลายเป็นสไปเดอร์แมนเลยดีที่ไม่ใช่นิ้วชาวร็อกหรือนิ้วเลิฟโอ้ยเฮียนี่ตายโอ้โหก็เอาเป็นว่า part นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีผมในคิวหวยคุยเหี่ยวคิวรวยคุยเรียวที่โดนตัดนิ้วอย่างไม่ประหยัดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ part หน้านะบ๊ายบายเย้